นี้ตามสถิติแล้วจะเป็นประมาณ หนึ่งจุดหก กิโล ต่อคน ประชากรในประเทศไทยมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ ทราบไหมเอ่ย เจ็ดสิบล้านกว่าแล้วเนาะ และคิดดูคูณไปด้วย หนึ่งจุดหก ปริมาณขยะเราจะมากแค่ไหน เราถึงได้มีการออกมารณรงค์ มีการประชาสัมพันธ์ให้เราลดและก็คัดแยกขยะ ขยะทุกชิ้นนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ น้องๆมีใครทราบไหมคะว่าขยะมีกี่ประเภท สี่ประเภท มีอะไรบ้างคะ ค่ะ ทุกวันนี้ขยะอะไรมากที่สุดทราบไหมคะ ใช่ ขยะเศษอาหาร มีปริมาณที่มากที่สุดนะคะ ในองค์รวมของขยะทั้งหมด เพราะว่าเนื่องจากเราทานอาหารเหลือเราก็ ทิ้งใช่ไหมคะ เนี่ยที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย เปลือกผักเปลือกผลไม้ต่างๆ แล้วอันนี้ก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างสูง ถ้าเราทิ้งรวมไปกับขยะทั่วไปมันก็ เกิดมลพิษเนาะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรานำมาใช้ประโยชน์ แล้วเราจะรู้ว่าประโยชน์ที่เราจะได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยทีเดียว แล้วทีนี้ เอ่อ ไม่ทราบว่าบ้านใครมีการแยกขยะอยู่แล้วไหม มีไหม ที่บ้านทำไหม ทำใช่ไหมลูก ของหนูแยกยังไงเอ่ย
แยกเป็น เอานำไป นำไปทำ น้ำหมักและก็ปุ๋ย ส่วนขยะรีไซเคิลพวกหนูเอา
เอาไปขายหรือเปล่าลูก เอาไปขายเนาะ เอาไปขายหรือไปทำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ อันนี้นะคะเราจะมาดูองค์รวมของขยะทั้งหมด ที่ขยะตามบ้านเราส่วนมากที่เราเห็นอยู่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีหลายๆอย่างที่เรา กี่กิโลเอ่ย เก้ากิโล เห็นไหมคะ ขยะมีทั้งหมด เก้ากิโล อ่า เดี๋ยวเอาพี่ๆไปคัดแยกให้น้องดูด้านหน้านู้นเลยก็ได้นะคะ ลองแยกออกมาแต่ละประเภทสิคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง เมื่อกี้เราบอกขยะมีสี่ประเภท เอ่อ อยากจะเสริมขึ้นไปอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือ ขยะติดเชื้อ ขยะติดเชื้อเนี่ยส่วนมากจะเกิดขึ้นจาก พวก เอ่อ โรงพยาบาล คลินิกต่างๆนะคะ พวกเข็มฉีดยาอะไรเงี้ย เราจะมาทิ้งรวมกับขยะทั่วไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีเชื้อโรคอะไรอยู่บ้าง อันนั้นเขาก็จะแยกไว้ต่างหากเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ พอเราแยกประเภทออกมาเนี่ย มันจะมีหลายอย่างเลย อ่าพอก่อนค่ะพอก่อนนะคะทีนี้เดี๋ยวขอตัวแทนสักสามท่านค่ะ ตัวแทนสักสามท่านเชิญเลยค่ะ
เกิน อยากไปอยากไป
อ่าหยิบหยิบขยะคนละหนึ่งชิ้น หยิบขยะคนละหนึ่งชิ้น อันนี้ก็ได้ลูกในถุงนี้ก็ได้ เนี่ยเนี่ยถุงนี้เออ อ่าหยิบดู แล้วลองเอาไปใส่ในถังดูสิคะ ใส่ถูกไหมเอ่ย ใส่ถุงไหนเอ่ย อ่าเพื่อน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 ๆดูอยู่ถูกไหมคะ ถูกปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณตัวแทนทั้งสามคนด้วยนะคะ เห็นไหมคะแสดงว่าน้องๆทุกคนเนี่ยมีพื้นความรู้อยู่แล้วนะคะเขารู้อยู่แล้วว่าขยะอะไรควรไปทำอะไรนะคะอย่างเช่นขยะเศษอาหารที่มีอยู่ปริมาณค่อนข้างเยอะเนี่ยเราก็จะเอามาทำ ทำปุ๋ยหมักใบไม้ บ้านใครมีใบไม้บ้างไหมคะ มีเยอะใช่ไหมคะแล้วไปไหนคะกวาดทิ้งใส่ถังขยะใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่กวาดทิ้งใส่ถังขยะเรามาทำปุ๋ยหมักใบไม้อันนี้เป็นใบไม้ที่เราหมัก นะคะหมักยังไงยากไหมคิดว่ายากไหม ไม่ยากเนาะนี่พอหมักมาแล้วเนี่ยเราร่อนเป็นปุ๋ยเราจะได้ปุ๋ยแบบนี้เลย ที่สำนักงานเขตบางนาใช้ปุ๋ยอย่างเงี้ยปลูกต้นไม้อยู่นะคะเดี๋ยวไว้ต้นไม้เราโตนะคะเดี๋ยวเราจะมาเชิญ <laughs> เชิญคุณครูไปดูนะคะเดี๋ยวในช่วงหน้าหน้าฝนเราก็จะมีทำแปลงนาสาธิตด้วยนะคะ ถ้ายังไงถ้าสะดวกจะเชิญไปนะคะ ตอนนี้ที่ที่เขตปลูกค่อนข้างงามมากเลย จากที่เราได้ใบไม้มานะคะ ได้ใบไม้มาเนี่ย ถ้าเรา จะทำปุ๋ยใบไม้ที่บ้านเรา วิธีทำง่ายมากเลยมีถังสักใบหนึ่ง กะละมังก็ได้นะคะกะละมังแตกๆที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วเราเอามาทำเป็น ที่ใส่ปุ๋ยนะคะ เราเอาใบไม้แห้งที่เรากวาดได้ในบ้านเราเนี่ยรองพื้นลงไปก่อนนะคะรองลงไปใน ถังหรือว่าในกะละมังถ้าบางคนข้างบ้านมี มีที่ว่างขุดนิดนึงนะคะขุดไม่ให้มันเป็นบ่อลงไปนิดนึงเอาใบไม้รองลงไปก่อนและนี้คือเศษอาหารที่เหลือรับประทานในแต่ละวัน เราก็เทลงไปนะคะ เทลงไป เนี่ยพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาใบไม้เนี่ยกลบลงไปนะคะ ทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันสลับชั้นกันนะคะใบไม้เสร็จแล้วก็เป็นเศษอาหารถ้าไม่มีเศษอาหารก็อาจ จะเป็นเศษผักเศษผลไม้ที่เรามีเหลืออยู่นะคะ ถ้าเราทับถมทับถมกันอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ ใช้เวลาถ้าใบไม้เนี่ยเป็นใบไม้ขนาดเล็กและบาง ย่อยสลายง่ายอย่างเงี้ย สามเดือนเราก็จะได้ปุ๋ยแบบนี้ขึ้นมาแล้ว ปุ๋ยเนี้ยไม่ต้องผสมกับดินนะคะ เอาไปปลูกต้นไม้ได้เลย ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยเห็นอยู่นะตรงจุดนี้เราก็คือใช้ปุ๋ยจากการหมักต่างๆนี่แหละค่ะ แล้วทีนี้นอกจากที่เราจะ เอ่อเอาเศษอาหารกับใบไม้เนี่ย หมักกันแล้ว แต่เพื่อที่จะให้มันย่อยสลายได้เร็วขึ้น อันนี้ก็คือน้ำหมักชีวภาพนะคะ เราจะใช้น้ำหมักชีวภาพเนี่ยราดลงไป ราดลงไปนะคะ วันไหนเราไม่มีเศษอาหารเราก็ใช้น้ำหมักชีวภาพเนี่ยราดลงไป ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการสาธิตวิธีการทำน้ำหมักชีวภาพ ทำไม่ยากเลยนะคะ ทำง่ายมากเลย วันนี้ทางทางเขตก็เตรียมถัง ถังน้ำ ถังใส่น้ำ อันนี้จะจะมอบให้กับทางโรงเรียนไว้ใช้งานต่อได้เลย ก็เหมือน หมายความว่าถ้าเกิดหมักทางเขตจะหมักไว้ให้ก่อนถังหนึ่ง แล้วต่อไปใช้หมดแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดได้ เราจะเอากากน้ำตาลไว้ให้นะคะ เพื่อที่จะได้ต่อยอดต่อได้เลย สามารถทำต่อได้ ถังถังไซส์นี้จะเป็นถังหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะคะ ถังหนึ่งร้อยยี่สิบลิตร เวลาเราจะทำเราจะใส่น้ำไปอย่าให้เต็มนะคะ ใส่ประมาณนี้ แต่ถ้าที่บ้านใครจะทำที่บ้านเนี่ย ถังน้ำปกติธรรมดาก็ทำได้ จะต้องเป็นถังที่ทึบแสงนะคะ จะไม่ใช่ถังใสนะคะ ใช้ขวดน้ำใสๆไม่ได้ เพราะว่า จุลินทรีย์ถ้าโดนแสง ก็จะตาย <laughs> นะคะ ใช้ถังถ้าเป็นน้ำประปานะคะ เราก็ จะ เปิดน้ำใส่ถังทิ้งไว้ประมาณสามวัน เนื่องจากในน้ำประปามีอะไรคะ มีคลอรีนใช่ไหม พอจุลินทรีย์ไปเจอคลอรีนก็ตายเรียบร้อย <laughs> เราต้องเปิดน้ำใส่ถังไว้สามวัน แต่ถ้าสมมติว่าบ้านเราอยู่ติดคลองติดอะไร เราน้ำในคลองขึ้นมาทำได้เลย น้ำในคลองในแม่น้ำเนี่ยสามารถใช้ได้เลย นะคะ อันนี้อันนี้เราเราใส่น้ำไปไม่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะยกลำบาก เดี๋ยวทางโรงเรียนยกเก็บแล้วก็ค่อยเติมน้ำลงไปได้นะคะ วันนี้จะทำให้ดูก่อน ใส่น้ำไปอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบลิตร ใส่น้ำไปประมาณร้อยลิตร เพราะว่าเผื่อว่าเอ่อ มันจะต้องมีช่องว่างอากาศนะคะ ให้มีอากาศได้ นะคะ ปริมาณที่ใช้เนี่ย เราส่วนผสมเนี่ยเราจะมีอยู่แค่สี่ส่วน ก็คือมีน้ำ มีกากน้ำตาล มีน้ำหมักชีวภาพนะคะ อันนี้ก็คือหัวเชื้อที่เราทำไว้แล้วนะคะ ก็เราจะเทกากน้ำตาลลงไปก่อน กากน้ำตาลหรือที่เรียกว่าโมลาดนะคะ เทลงไปในถังเลย เราพักน้ำ สมมุติว่าเราพักน้ำไว้สามวันแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะเทกากน้ำตาลลงไป ในปริมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็คือขวดไซส์นี้นะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตร เทกากน้ำตาลไปเสร็จกวนให้มันละลายก่อนนะคะ กวนให้ละลายก่อน บางท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าไม่มีกากน้ำตาลใช้อะไรแทน ใช้อะไรแทนคะ ไหนใครที่เคยฟังแล้วตอบให้ชื่นใจหน่อยสิคะ ใช้อะไรแทนเอ่ย <laughs> ใช้น้ำตาลทรายแดงเนาะ น้ำตาลทรายแดงที่เราทานกับเฉาก๊วย เต้าหวยอะไรนั่นนะคะ บางคนเขาก็จะเรียกว่าน้ำตาลอ้อย ปริมาณก็คือ หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ อ่า ใส่ ใส่กากน้ำตาลลงไปแล้วนะคะ คน คนค่ะ คน คนให้ละลายนิดนึง คนละลายเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำหมักชีวภาพในปริมาณที่เท่ากันนะคะ ก็คือ หนึ่งลิตรครึ่ง จุดอันนี้คือส่วนผสมที่สามนะคะ มีน้ำ มีกากน้ำตาล มีน้ำหมักแล้วใช่ไหมคะ ส่วนที่สี่วันนี้ที่เรานำมานี้ก็คือเปลือกส้ม ถามว่าใช้อย่างอื่นแทนได้ไหม ใช้อย่างอื่นแทนก็ได้ เป็นเศษอาหารก็ได้นะคะ เป็นเศษอาหารหรือว่าจะเป็นเปลือกผลไม้ประเภทอื่นๆได้หมดเลย ฉีกแล้วก็เทลงใส่กระสอบ เอาเอาบนนี้ก็ได้ ถามว่าทำไมต้องใส่กระสอบ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เทลงไปได้เลย แต่เวลา เวลาเราเอ่อเอาน้ำหมักมาใช้แล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะเก็บกากได้ยาก พอเราใส่อย่างนี้เรายกถุงขึ้นมาได้เลย กากเราทิ้งไหม ไม่ทิ้งเนาะ เอามาทำเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักผสมใบไม้ได้เลย พอ พอสมมุติว่าตัวนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเราก็เก็บ เก็บถุงออกไปด้วย เก็บพลาสติกออกไปด้วยอันนี้เราเทเปลือกส้ม เพราะว่าตอนนี้ส้มค่อนข้างเยอะ แล้วก็มี <laughs> คนขายน้ำส้มคั้นเยอะ เราก็ไปเอาเปลือกเข้ามา เปลือกมามาหมัก ใช้เชือกผูกนะคะ ที่เชือกไปไหน อ่าใช้เชือกผูกปากนิดนึงนะคะ ผูกปากถุงนิดนึง อันนี้เราเราเราป้องกันเวลาเราจะเก็บขึ้นมามันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ หลังจากที่เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เจาะก่อน เจาะกระสอบก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำซึมเข้าไปได้ง่ายนะคะ ถ้าเราไม่เจาะกระสอบเนี่ยน้ำจะไม่ซึมเข้าไป อันนี้เป็นการช่วยเพื่อที่จะให้ น้ำหมักในนี้ซึมเข้าไปได้ง่ายฝั่งด้านนี้ด้วย เจาะรอบเลย อ่ายกยกใส่ถังเลยค่ะ ใส่ถังแล้วก็กดกดลงให้จมน้ำนะคะ อ่าเอากระสอบใส่ไปในถังแล้วก็กดลงให้จมน้ำ ดูด้วยนะคะ อย่าให้ลอยขึ้นมา ถ้าลอยขึ้นมาบางทีอาจจะทำให้น้ำหมักของเราเสียได้ เสียนี่หมายถึงว่าเป็นยังไงคะทราบไหม มีกลิ่นเหม็นใช่ไหม มีกลิ่นเหม็นบางทีมีหนอน เททิ้งไหม ไม่ต้องทิ้งค่ะ เติมน้ำตาลกากน้ำตาลลงไปนะคะ แสดงว่าจุลินทรีย์ขาดอาหาร อาหารไม่เพียงพอก็ทำให้เกิดหนอนขึ้นมาได้นะคะ เสร็จแล้วใช้ฝา ถังนี้จะต้องตั้งในที่ร่มนะคะ อย่าเอาตั้งตากแดด รู้ไหมคะว่าทำไมตั้งตากแดดไม่ได้ แดดเขามีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมคะ ก็จะทำให้จุลินทรีย์ตายนะคะ จะต้องตั้งไว้ในร่มนะคะ ไม่ไม่ต้องถึงขั้นล็อกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นฟองอากาศหรือเป็นแก๊สขึ้นมา มันจะได้ ออกมาได้นะคะ ถ้าเรานี่ปุ๊บเดี๋ยวมันจะฟู่จะฟู่จะระเบิดได้นะคะ ไม่ต้องล็อก อันนี้ ใช้เวลากี่วันเอ่ย ที่จะเอาน้ำหมักไปใช้ต่อได้ ไม่ใช่ลูก สามวันน้อยไป ประมาณ สิบห้าวัน และเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าน้ำหมักของเราที่ใช้ทำเนี่ย มันเป็นแล้ว จะรู้ได้ไงเอ่ย สิ่งที่จะบ่งบอกว่าน้ำหมักเราใช้งานได้แล้วก็คือมันจะมีฝ้าขาวๆขึ้นมา เห็นไหมคะ เห็นสีขาวๆไหมคะ นี่แหละ อันนี้คือตัวจะบ่งบอกว่ามันใช้งานได้แล้ว นะคะ ทีนี้ เราเรียนทำน้ำหมัก เรียนไปทำอะไรอ่ะ เอาน้ำหมักไปทำอะไร
ต้นไม้
ปลูกยังไงเอ่ย <laughs> เอ่อถ้าสมมุติว่าเราจะใช้ไปรดน้ำต้นไม้นะคะ เอ่อถังประมาณนี้นะคะ ถังไซส์นี้เอาน้ำใส่ไป แล้วก็อันนี้ประมาณสองฝา ฝาขวดเนี่ยค่ะ อ่าเทให้ดูหน่อยสิสองฝายังไงเอ่ย อ่าสมมุติว่าในนี้เป็นน้ำนะคะ เทอ่าฝาที่หนึ่ง ฝาที่สอง อันนี้เอารดน้ำต้นไม้ได้ทุกวันนะคะ น้ำเต็มกระป๋องใส่น้ำหมักสองฝา รดน้ำต้นไม้ได้ทุกวันเลย รดเนี่ยให้รดตรงใบด้วย เพราะว่าพวกแมลงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพี้ยเป็นอะไรเนี่ย อันนี้ ป้องกันได้ นะคะ พวกเพี้ยต่างๆที่มันขึ้นอยู่ตามใบไม้ มีไหมเนาะไม่มี ของเราใช้น้ำหมักรดเราก็เลยไม่มีเพี้ยเกิดขึ้น <laughs> เพราะว่าผักที่ปลูกที่เขตทุกอย่างทุกอย่างปลอดสารพิษหมด น้ำหมักนะปุ๋ยเราจะทำจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ ประโยชน์ที่เราได้รับก็คือเราเราสามารถได้ดินเอามาปลูกต้นไม้ได้ปุ๋ยมาปลูกต้นไม้ อันนี้เราก็ได้ปุ๋ยในการปลูกต้นไม้แล้วช่วยลดปริมาณขยะ นอกจากรดน้ำต้นไม้ทำอะไรได้อีกคะ เอ่อบางบางทีท่อน้ำ อ่างล้างมือเราอะไรอย่างเงี้ย มันมีคราบไขมัน มีคราบไขมันอยู่เนาะเราก็ใช้ ใช้ตัวน้ำหมักนี่แหละค่ะ เทเทลงไปในในอ่างได้เลยนะคะ เทลงไปในอ่าง เพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันก็จะไปกัดกินไขมัน จะทำให้อ่างที่มันมีความรู้สึกว่ามันกำลังจะตันหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะช่วยได้ แม้กระทั่งห้องน้ำเราที่มันมีความรู้สึกว่ามันเออมันมีกลิ่นเหม็น เราก็เทลงไป เทลงไปเลย อันนี้ไม่ต้องผสมน้ำนะคะ เทแบบเข้มข้นเนี่ยลงไปได้เลย ช่วยได้นะคะ ช่วยในการย่อยสลาย น้องๆรุ่นนี้เกิดทันปีห้าสี่ไหมที่น้ำท่วมอ่ะ ทันเนาะ <laughs> ตอนนั้นก็จะมีการทำ อี เอ็ม บอลนะคะ อันนั้นก็คือเวลาน้ำเน่าเสียตามบ่อ ถ้าเราเป็นบ่อเนี่ยที่เป็นบ่อที่ไม่ใช่น้ำไหลนะคะ เป็นบ่อนิ่งเนี่ยเราสามารถเทลงบ่อได้ นะคะ อย่างที่สำนักงานเขตบางนา ตอนนี้เราก็จะมีบ่อที่อยู่ด้านหน้านะคะ อันนั้นซึ่งเป็นบ่อใหญ่ มีน้ำทะเลเข้ามาอยู่เรื่อย อันนั้นเรามันก็จะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่ แต่เราจะมีบ่อที่เป็นบ่อนิ่ง บ่อน้ำนิ่งอยู่ เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวปรับสภาพน้ำนะคะ ก็คือเทลงในบ่อได้เลย ช่วยปรับสภาพน้ำไม่ให้ น้ำเน่าเสีย นะคะ นอกจากว่านอกจากที่สิ่งที่พูดมาทั้งหมดแล้วนี่นะคะ สมมุติว่าบ้านไหนที่เลี้ยงสุนัข มีใครเลี้ยงไหม เขาเป็นขี้เรื้อนไหมอ่ะ เป็นไหมลูก ไม่เป็นเนาะ ถ้าเนี่ยเราไปเห็นสุนัขที่มันวิ่งอยู่ แล้วมันเป็นขี้เรื้อน เราสงสารมันเอาไปเทราด ขนก็จะขึ้นนะคะ ช่วยรักษาแผลเขาได้เหมือนกัน แล้วตามหน้าบ้านเรามีมีสุนัขมีแมวมีอะไรเนี่ยมาฉี่มาอึมาลาดตามหน้าบ้านเราเราไปลาดลาดพอเขาได้กลิ่นแล้วเขาก็จะไม่กลับมาแล้วนะคะ พอเขาดมกลิ่นแล้วก็จะไม่กลับมาแล้ว บ้านที่มีมดมีอะไรเนี่ย เอาชุบ ผสมน้ำชุบชุบผ้า เช็ดเช็ดช่วยได้เหมือนกัน ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ค่อนข้างเยอะมาก <laughs> เขาถึงบอกว่า เอ่อมันเป็นเหมือนสารพัดประโยชน์เลยนะคะ นอกจากรดน้ำต้นไม้ได้ปรับสภาพน้ำได้ ช่วยทำให้สภาพแวดล้อมของเราดีขึ้น เพราะว่าพวกเราทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะซักผ้าจะอะไร สิ่งที่เราเทลงไปในน้ำในตามแม่น้ำตามลำธารเนี่ยมันมีแต่สารเคมี เราก็ใช้สิ่งที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยช่วยปรับปรับสมดุลนะคะ ลงไปในน้ำเพื่อที่จะให้สัตว์หรือพืชที่อยู่ในน้ำเนี่ยเขาสามารถที่จะ อยู่ได้เนาะจะสามารถอยู่ได้ มีใครสงสัยอะไรไหมคะ ถามได้เลยนะคะ สงสัยเรื่องอะไรถามได้เลยค่ะ มีน้องๆท่านใดสงสัยยกมือถามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทำปุ๋ยหมักใบไม้หรือว่าน้ำหมักชีวภาพน้ำหมักจุลินทรีย์ มีใครสงสัยไหมเอ่ย ยกมือถามได้เลยค่ะลูก จดกันทันไหมอ่ะ ส่วนผสมจดทันไหมคะ มีอะไรบ้าง กากน้ำตาล แล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะ เดี๋ยวใคร จดไม่ทันสอบไม่ผ่านไม่รู้ด้วยนะ <laughs> ถามได้เลยนะลูก ถามได้เลย นอกจากเราแยกขยะทั้งสี่ประเภทนี้แล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ เอ่อ มีใครเคยได้ยินโครงการ เอ่อ ขาเทียมพระราชทานบ้างไหมคะ ได้ยินไหมคะ เอ่อ ตอนนี้ทางสำนักงานเขตบางนาเนี่ยก็ได้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้คัดแยกแล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยบริจาคนะคะ บริจาค เอ่อ ขาเทียม จากอลูมิเนียมนะคะ ไม่ใช่เฉพาะฝาดึงตรงนี้นะคะ กระป๋องก็ได้นะคะ กระป๋องน้ำอัดลม กระป๋องพวกโค้กพวกเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ย เอามาบริจาคได้นะคะ ทางทางโรงเรียนมีรวบรวมไหมคะ มีอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้เราสามารถที่ถ้าสมมุติว่า อยากฝากทางเขตไป ส่งที่กระทรวงวิทยาศาสตร์ก็ได้นะคะ เขตก็จะไปปีละครั้ง อันนี้เราก็รวบรวมให้เราไปที่ไหนเราก็จะไปประชาสัมพันธ์ว่า ถ้าสมมุติว่าของท่านมีปริมาณแล้วก็ไม่สะดวกที่จะเอาไปบริจาคก็ไปที่เขต วันไหนแวะไปที่เขตก็เอาไปที่ฝ่ายรักษาได้นะคะ เราจะรวบรวมไปส่งให้ อันนี้ร่วมกับโครงการของ เอ่อโอภานะคะที่ท่านทำทำอยู่เป็นโครงการขาเทียมพระราชทานนะคะ นอกจากเรื่องโครงการขาเทียมพระราชทานแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากอยากมาประชาสัมพันธ์ให้น้องๆเนาะ ช่วยกันก็คือการลดใช้ถุงพลาสติก ที่นี่เวลาทานข้าว มีจานใช่ไหมคะ แล้วพอเรามาเจอปัญหาเรื่องโควิดเนี่ย ปริมาณขยะถุงพลาสติกเราเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก เพราะว่าเขาจะรณรงค์ก็คือไม่ไม่ให้ใช้ซ้ำ ใช้ใช้ครั้งเดียวทิ้ง แต่ด้วยภาระหน้าที่ของทางเราฝ่ายรักษาความสะอาด ซึ่งอยู่กับสำนักสิ่งแวดล้อมนะคะ เราก็ยังอยากให้ช่วยกันลดใช้ถุงพลาสติกแล้วก็โฟมอยู่นะคะ อ่า อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย <laughs> คิดถุงคิดถุงนะคะ คืออยากให้เราลดใช้พลาสติก ถ้าใครเวลาอยู่ที่บ้าน เวลามีก๋วยเตี๋ยวมีบะหมี่มาขายหน้าบ้าน ถือชามมาเนาะ ชามมาใบหนึ่ง ออกมาซื้อ ถ้า เราไม่เอาชามมาใส่ รู้ไหมว่าถุงพลาสติกเกิดขึ้นกี่ใบคะ ถุงที่เป็นถุงหิ้วหนึ่งถุงแล้วล่ะ ถุงร้อนอีกหนึ่งถุง ถุงที่ใส่เครื่องปรุงอีกกี่ใบไปแล้ว แค่เราถือชามออกมาใบเดียวเนี่ย เราสามารถลดใช้ถุงไปได้ถึงสามใบเลยทีเดียวเนาะ เวลาเราออกไปซื้อกับข้าวเหมือนกัน เราก็หิ้วปิ่นโตไป คืออยากให้ทุกคนช่วยๆกันนะคะ อยากให้น้องๆเนี่ยเอาไปบอกผู้ปกครองที่บ้านนะคะว่าเรามาช่วยกันลดใช้ถุงพลาสติกเถอะ รู้ไหมคะว่ากล่องโฟมเนี่ยมีอายุการสลายตัวกี่ปีทราบไหมเอ่ย ไม่สลายตัวเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าเราจะโอ้โหโตจนเราเป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่แล้ว โฟมมันก็ยังอยู่สภาพอย่างนั้นเลย บางคนบอกเป็นพันปี บอกก็ไม่น่าจะใช่ เพราะมันไม่มีการสลายตัวเลยนะคะ ถ้าเรา